สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราพามารับของฟรีค่ะ เข้ามานะคะก็จะได้แล้วค่ะ1ชิ้นนะคะ เป็นเสื้อค่ะ เข้ามาเสร็จนะคะ ให้มาตรงกลางค่ะ ถ่ายรูปค่ะ ก็จะได้มาอีกชิ้นแล้วนะคะ ให้มาตรงแถวๆนี้นะคะ มันจะมีสัญลักษณ์ Roblox อยู่ค่ะ จุดแรกนะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ กระโดดมาเลยนะคะ นี่นะคะมันก็จะเป็นแสงค่ะ ให้วนกลับไปที่เดิมนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะได้มาอีกแสงหนึ่งนะคะ ต่อไปให้เดินออกไปตรงฝั่งริมนู้นเลยค่ะ กระโดดค่ะ อันนี้เป็นรหัสที่3ของเรานะคะ เพราะ2รหัสแรกของเรา ได้ไปแล้วค่ะ เลยมาเอาอีกรหัสหนึ่งค่ะ นี่นะคะ อีกอันหนึ่งค่ะ จะอยู่ข้างๆนี้เลยนะคะ ให้กระโดดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ของฟรีเป็นหูฟังค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีการเอาผ้าปิดปากค่ะ แต่มันต้องเล่น2คนขึ้นไปนะคะ แต่เราเล่นในเซิร์ฟ VIP ค่ะ เลยไม่สามารถทำได้นะคะ ให้ไปอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วกดคำว่าเข้าร่วมค่ะ ให้รอเวลานะคะ แต่อันนี้ผู้เล่นเราไม่พอค่ะ เพราะว่าเราอยู่เซิร์ฟ V ค่ะ อีกอันนึงนะคะ เป็นรองเท้าค่ะ ให้กระโดด obby ตรงนี้นะคะ ยากมากเลยค่ะ ทุกคนบอกไว้เลยนะคะ เราจะกระโดดให้ดูย่อๆนะคะ เพราะเราไม่เอาอยู่แล้วค่ะ มันยากมาก ขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลงของฟรีนะคะ เป็นของฟรี limited วันแรกนะคะ ฝากดูกันด้วยนะคะ ตอนเย็นๆค่ะ เราจะเข้ามาเช็คดูนะคะ ว่าได้อะไรบ้าง นี่นะคะ ได้เสื้อนี้มาค่ะ แล้วก็ได้เสื้อนี้มานะคะ วิธีการซื้อเอาเสื้อนี้ก็คือออกแมปแล้วเข้าใหม่ค่ะ แล้วก็ได้กางเกงด้วยนะคะ แต่ใส่แบบนี้แล้วมันโอ้มากเลยค่ะ ต่อไปนะคะได้หูฟังค่ะ สวยมากเลยนะคะ มีแว่นตาให้ด้วยค่ะ บ๊ายบายนะคะ ฝากกดไลค์ด้วย